ภาพชัดไหมคะ เอฟ ซี ภาพชัดไหมคะ บ่าวอีสานสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ พามาชมบรรยากาศเห็นนกไหมคะ นกเยอะแยะเลย มองเห็นนะคะ Hello my friend Thank you my friend เอฟ ซี ภาพชัดไหมคะ เพราะว่าแสงแดดแรงมาก อันนี้เราก็จะมองไปฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นเป็นภูเขาไหมคะ บรรยากาศ ภาพชัดเจนนะคะ อาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่าใช้ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่บรรยากาศ ภูเขาขยะนะคะ มาถ่ายภูเขาขยะให้ชมนะคะ บรรยากาศริมน้ำ อันนี้ก็คือนกนะคะ นกอยู่บน เห็นขาวๆไหมคะ นกเต็มเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ขึ้นสักแป๊บเดียวค่ะ ขึ้นไม่นานนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ยามเช้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ช่วงนี้ นี่ก็คือน้ำนะคะ อันนี้น่าจะเป็น บ่อ บ่อกุ้ง บ่อปลานะคะ ชัดค่ะ โอเค เพราะว่าแดดแรงมากเลยค่ะ มองตัวหนังสือไม่เห็นเลยว่าใครเข้ามามั่ง ฝากทักทายด้วยค่ะ <laughs> มองไม่เห็นนะคะว่าขึ้นไปกี่นาทีแล้ว เอาสักสิบนาที สิบนาที สิบห้านาที นี่คือ น้ำนะคะ บรรยากาศน้ำ นี่ก็จะเป็นภูเขาขยะ สูงมากเลยนะคะ แต่บรรยากาศรอบๆ อืม ก็สวยงามนะคะ ใครมาบ้างนวลไม่เห็น <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้านวลไม่ได้ทักทายใคร เดี๋ยวนวลตามไปนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ ค่ะ มาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ขออภัยนะคะ นวลมองไม่เห็นค่ะ แสงแดดเข้า <laughs> แดดแรงมาก แต่เห็นตรงนี้มุมสวยดี วิวสวยดีอะค่ะ ฝากทักทายด้วยนะ เอฟ ซี ค่ะ บรรยากาศ อืม เห็นสวยดีอะค่ะ ก็เลยสักนิด แวะมาทักทาย ถึงข้างหลังจะเป็นภูเขาขยะนะคะ หน้าที่สูงๆคือภูเขาขยะนะคะ อันนี้ก็คือนก นกเต็มเลยนะคะ บนที่ เขาเรียกว่าอะไร ขั้น กองดินนะคะ ที่ขั้นกลางระหว่างสระนะคะ นกขาวไปนู่น ยาวไปนู่นเลยนะคะ แต่ก็จะร่มเย็นเพราะว่าน้ำทำให้อากาศเย็น เนี่ยข้างหลังยาวไปนู่นนะคะ จะเป็นภูเขาขยะยาวสูงอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ นวลขึ้นไม่นานนะคะ เดี๋ยวนวลขึ้นแป๊บเดียวนะคะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้ว มองไม่เห็นเลยว่าใครมาบ้าง <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จะลงได้ไหมเนี่ย มองไม่เห็น <laughs> ทักทายกันไปนะคะ นวลจะหันไปทางไหนดีเนาะ นวลมองไม่เห็น มองไม่เห็นคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนวลตามไปนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ ได้สิบนาทีหรือยังเนี่ย อันนี้ดูน้ำ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ ฝั่งนู้น น่าจะได้สิบนาทีแล้วมั้งคะ โอเคนะคะนนขออนุญาตลงไลฟ์นะ เพราะว่านนมองไม่เห็นเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนนต้องหาทางลงก่อนนะคะ เดี๋ยวนนต้องหันไปทางนี้ก่อน <laughs> นนมองไม่เห็น นี่คือ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อันนี้ก็คือตลาดนะ มันอยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่ะ นี่คือตลาดนะคะ ถนน เดี๋ยวหาที่ร่ม โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ